สวัสดียามแลงครับ ป้อแม่ปี้น้องกับข้าวยามแลงทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้ครับ แอดมินครับ กับข้าวยามแลงเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเฮามาคั่วแคกบกั๋นครับ ออบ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 แล้วเหมาะขนาดครับผม เนี่ยนี่แจ่ฟรีซมา <laughs> บ่ได้กิ๋นหลายวันพอดีบ่ว่างนะครับเนาะ ปัดโธ่ เหมาะขนาดครับ แหม ใส่ถุงไว้ก่อน มาดูผักครับ ผักแกงแค นี่เก็บลูกบ้านมาเลยนะนี่นะครับ ลูกตี้แป้ปู้นมาครับ นี่ดอกหยังฮู้แม่เก็บมาหื้อครับ เหมาะขนาดครับเนี่ย ใผฮู้บอกจิมเน่อครับ อันนี้ก็ผักฮาก ใผฮู้จักของผักฮาก ตี้ผมฮู้ผ่อ เนี่ยครับ บ้านผมฮ้องผักฮากครับ เนี่ยครับ เหมาะขนาดครับ อันนี้ผักเนี่ยนะ เนี่ย ใบพรม ใบพริก หมากแข้ง นี่ครับ ใบกะเพรา นี่ครับ เหมาะ มีหมดครับทุกอย่างครับ ใบชะพลูครับ แล้วนี่ดอกหยังฮู้ ดอกหยังฮู้ ผมก็จ๋ำบ่ได้ ใผฮู้บอกตวยเด้อครับเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวเฮามาแจ่กบกั๋น มันถ้ากบมันยังแข็งแป๊กแข็งปกๆ อยู่มาเดี๋ยวนี้นะ เอาละ โอเค เดี๋ยวมาแจ่กั๋นครับ มา ไอ้กบนี่เฮาทำก๋านปิ้งหรือว่าจี่มาเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อ เนี่ย ปิ้งจี่มาเรียบร้อยครับ กบนะ เอาลูกบ้านเฮามาครับ ปี้ดาเป๋นคนขายหื้อ เหมาะขนาด เอามาฝาก นะครับ มันแข็งไปหน่อยครับ ไปก่อยเอาออกครับ เอาแจ่น้ำไว้ เดี๋ยวผมหาเอา ปัดโธ่ อึ๊บ อื้อหือ ปัดโธ่ เหมาะ เหมาะ เหมาะครับ ปัดโธ่ แข็งขนาดครับ อ๋อ เป๋นกบเป๋นเขียดครับ เห็นไหม ก็เดี๋ยวบอกเข้ามือ นี่ครับ อ่ะ แจ่ไว้แค่นี้ครับ เหลือเขียดนี่ครับ เขียดนี่ครับ เขียดตั๋วน้อยๆ ต๋ำน้ำพริกก็เหมาะครับ ต๋ำน้ำพริกเขียดเนาะ เหมาะขนาดนะครับ อ่ะ แจ่ไว้ครับ ทำก๋านปิ้งเนี่ยหอมโซะ หอมโซะครับ เนาะ มาครับ วางรอ เด็ดผักไว้รอครับ เดี๋ยวน้ำพริกเฮาค่อยต๋ำมาลุ้นครับ นี่ผักฮากนะครับเด้อ ใส่ไปเหมาะขนาดครับ ผักฮากเนี่ยนะ ผักฮาก ใบกะพรม ใบกะเพรา ผักกูนกครับ เหมาะ แกงแควันนี้ แกงแคกบ แล้วก็เยียะไปครับ เยียะแล้วเจ๊าก็ได้กิ๋นเจ๊าครับวันนี้นะ เหมาะขนาดกับข้าวยามแลงวันนี้ ได้หยังกิ๋นแลงกั๋นพ่องก็บ่ฮู้เนาะวันนี้เนาะ ผักฮากครับ ตางบ้านป้อแม่ปี้น้องฮ้องผักหยังผมก็บ่ฮู้นะเนี่ย แต่บ้านผมฮ้องผักฮากนะ นี่นะ เนี่ย อันนี้ก็เป๋นใบพริกนะครับเนาะ มาใส่แกงแค ใบพรมใบพริกใส่ได้หมดครับ แกงแคนี่นะ ผักหลากหลายชนิดครับ เอาใส่ไปเต๊อะครับ อันนี้มันสิเหี่ยวๆ ไปหน่อยครับ พอดีแม่เก็บลูกบ้านมาหื้อครับ แต่ไก๋อยู่แป้ปู้น ส่งรถส่งหยังมามันก็เลยเหี่ยวครับ แต่ก็บ่เป๋นหยังครับ กิ๋นได้เหมือนเดิม หอมโซะเหมือนเดิมครับ <laughs> หอมโซะ หอมโซะ ใบพริกหอมโซะ ผักลมผักละก็เด็ดใส่ด้วยกันให้หมดครับ เด็ดแม่เหมาะครับ ผักละนี่ก็ผักละบ้านเฮาบุญนะ แม่เก็บมาให้หมดรอบนี้ นี่เด็ดเข้าไปครับ ใส่ไป ผักชีใบเลื่อยครับ หอมๆ ครับ เหมาะๆ ครับ ลูกบ้านมา แล้วก็หอมโซะแล้ว ผักชีใบเลื่อยนะ ใบกะเพรากับลูกบ้านมา ใบกะเพรา กะเพราครับ สะปะ ใบชะพรมชะพลูมีหมด อ่ะ เดี๋ยวขอตั๋วเด็ดผักสักกำนะครับเด้อ นะ เรียบร้อยครับ เด็ดผมเด็ดผักเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลอยู่นี่หมดนะครับ ผักแกงแคครับ แกงคั่วแคกบนะวันนี้นะ มา โอเค เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ หมากแข้งหมากเขือครับผม มา เด็ดหมากแข้งกันครับ นี่หมากแข้งเดี๋ยว หมากแข้งนี่เอาลูกบ้านมาเหมือนกันครับ แม่เด็ดเก็บมาหื้อปัดเหมาะขนาด ของบ้านเฮามันตึงลำครับ กู้อย่างเลย ได้กลิ่นไอของแบบตี้บ้านเฮาอะ ประมาณนั้นนะครับ เหมาะๆ เดี๋ยวเด็ดอย่างเสร็จเรียบร้อย เฮามาตำน้ำพริกครับ ตำน้ำพริกเหมาะๆ ลำๆ ครับ น้ำพริกแกงแค น้ำพริกแกงแคเหมาะๆ ครับ อ่ะ เดี๋ยวขอตั๋วเด็ดสักกำนะครับเด้อ เดี๋ยวมาดูกั๋นครับ นะครับ หมากแข้งเรียบร้อย มาหั่นมะเขือนะครับ มะเขือก็หั่นบ่ยากครับ หลายคลิปหลาย อันนี้ตี้ผมเคยลงครับ ก็หั่นแบบนี้ครับ บ่ต้องใหญ่ล้ำครับ เนาะ ผ่าเป๋นสี่ส่วนในหนึ่งลูกนะ สี่ส่วน แปดส่วนนี่นะ เอา โคบนึ่ง เอาผ่าสี่ส่วน หนึ่งแก่นก็แบ่งแปดส่วน ต้องใส่หลายครับ แน่ เหมาะ ลำอยู่ ถ้าเป๋นมะเขือบ้านเฮาเนี่ย ปัดเถอะ บ่อยากจะเอ่ยครับ โอ้ โอ้ จะได้แล้วกั๋นนี่ เรียบร้อยครับ มา เดี๋ยวเฮากบนะครับ มากบครับ มากบกั๋น ตอนๆ ติ้นๆ ไว้ มันย่างมาแล้วครับ เหมาะขนาดครับ ใผมักขาอุ้มก็เอาไปเด้อครับเด้อ <laughs> นะครับ แต่เหมาะขนาดครับ กบ กบครับผม นะครับ ติ้นพอดีคำ พอดีคำครับ ใส่ไป ครับ เรียบร้อย ย่างมาเรียบร้อยครับ เหมาะ กบนาครับนี่นะ กบนาบ้านเฮาครับ เรียบร้อยครับ กกเป๋นตอนเป๋นตอนจี้เนาะ เขียดแต่มันตั๋วน้อย เฮาบ่ต้องกกแล้วครับ มา เดี๋ยวเฮามาดูน้ำพริกกั๋นครับ หอมขาวครับ ใส่ไป ข่าครับ ไป จะไคร้ครับ โบ๊ะเข้าไปครับ แล้วก็ขมิ้นครับ ผมจะใส่ขมิ้นหื้อเลย ถ้าเวลาไอ้แก๋งแคกบหรือว่าอะหยังเกี่ยวกับกบอะครับ ถ้ามันเป๋นแก๋งนะ เพราะว่ากบนี่มันจะคาวนะครับผม เฮาต้องใส่ไปหื้อหน่อย ปั๊บ แล้วก็พริกแห้งครับผม ใส่ไปครับ แน่ นี่ครับ แล้วตี้ขาดบ่ได้ครับ ตั๋วเด่นในน้ำพริกเลยนะครับผม นี่มะแข่นครับ ใส่ไปครับ มะแข่น ปัดตะนะ มะหอมโซะเลยนะ เจอตั๋วนี้เข้าไปนะ แล้วก็ใส่เกลือไปหื้อหน่อยครับ เพราะว่าเกลือนี่มันจะทำหื้อละเอียดไวนะครับเนาะ ใส่ไปครับ ตำเลยครับ ตำเลย หอมโซะแล้ววันนี้ลำแน่นอนครับ ลำแน่นอนวันนี้ คั่วแคกบครับ ข้าวคั่วก็ซื้อลูกกาดมาละ หอม เหมาะขนาด แต่บ่ได้คั่วคนเดียวเลยครับ ตำน้ำพริกละเอียดครับ เหมาะคือ นะครับ ตำมาให้มานี่ก็เอาครับ หื้อมันละเอียดแค่สักน้อยๆ ครับ เหมาะขนาดครับ กะปิครับ ใส่ลงไปนะ ใส่กะปิตวย เดี๋ยวห่า เดี๋ยวเฮาใส่ในหม้อมาดูครับ ห่าต้มสุกแล้วนะครับนะ ห่าเหยาะไปหาหน้อยนะ ก็หอมโซะเลย หอมโซะเลยเนาะ อ่ะ ปอแล้วครับ ตักพริกใส่ถ้วยนะ น้ำล้างครกครับ ขาดบ่ได้ ใส่ไป อันนี้ตั๋วเด็ดเลย น้ำล้างครกเนี่ยนะครับ เป๋นตั๋วแบบจุดไคลแม็กซ์ของเฮาเลยเนาะ น้ำล้างครกนะ แบบนี้แหละครับ มาครับ ได้ตี้แล้วครับ มา ใส่มันพืชลงไปครับ เดี๋ยวมาคั่วน้ำพริกหอมๆ แล้วก็ใส่กบลงไปครับ กบกับเขียด บ่อยากจะเอ่ยอะครับ ใส่ไปเลยครับ ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ดีเนี่ย ผัดหื้อหอมๆ ครับ เริ่มหอมแล้วครับ ปอละ เอาใส่กบไปครับ ใส่ไปเลยครับ ใส่กบลงเขียด คั่วครับ คั่วหื้อหอมๆ ครับ คั่วก่อน นะครับ ตึงกบ ตึงเขียดอยู่ในนี้หมดเนาะ เขียดนี่เฮามาต๋ำน้ำพริกก็เหมาะนะครับ เอาไปย่างมันสุกๆ เอามาต๋ำน้ำพริกครับ กับหน่อไม้ซางบ้านเฮานะ คึขนาดนะครับ มา เดี๋ยวน้ำล้างครกเลยครับ ซั่วลงไปเลย น้ำล้างครกซั่วลงไป ตวยด้วยน้ำเปล่าครับ เอาละ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ รอมันเดือดๆ นะครับเนาะ มาปิดฝาไว้ก่อนครับ มาครับ บ่ เหมาะเนาะ เดือดบดบดบด นะครับ กลิ่นไอจุ้งจุ้งจุ้งครับ หอมคึ มา เดี๋ยวเรามาปรุงแหมหน่อยครับ เดี๋ยวใส่น้ำห่าไปครับ ห่าสูตรพิเศษ ใส่แล้วลำเลย ใส่น้ำห่าหน่อยครับ ปอแล้วครับผม ตามด้วยผงนัวครับ ผงชูรสครับ มะไข่มะมันครับ ใส่ไปเลยครับ รสดีก็ตวยมาครับ รสดีนี่ผมทำทุกอย่างใส่ประมาณนี้นะครับ สักจ้อนนะ รสดีนะ ใส่บ่หลายครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ สักเล็กน้อยครับ ปอแล้วครับ ปอ ถ้าจะจับเบ๊ะแล้วจะกำนี้นะ เดี๋ยวขอจิ้มผ่อกำก่อน ปอแล้วครับ ปอแล้วครับ ทุกอย่างเลิศ โอเค จิ้มแล้วก็จับเบ๊ะเลยครับผม เอาใส่มะแข้งมะเขือลงไปแล้วครับ ใส่ลงไปก่อน อันนี้มันสุก มันสุกยากครับ ตี้จริงเฮากิ๋นเลยก็ได้ครับ บ่จีเป๋นหยังครับ ไอ้เฮากิ๋นดิบได้อยู่แล้วเนาะ พวกนี้เนาะ เอาลงสักกำ กลนๆ ผ่อสัก 2 นาที เฮาก็ใส่ผักเลยครับ อี้นะ เพราะว่ามันตึงกิ๋นดิบมันก็ได้อยู่แล้วนะ ผักมานี่ โอเคครับ เดี๋ยวทิ้งไว้สัก 2 นาที ปล่อยเปิดเดือดก่อนเนาะ ครับ เดือดบดบดบด เหมาะขนาดครับ เอาละครับ บ่ เดี๋ยวใส่ผักแกงแคลงไปครับ ตี้เตรียมไว้ครับ เนี่ยครับ ใส่ไปเลยครับ สะปะผัก ผักกู้อย่างใส่ได้หมดครับ ผักแกงแคบ้านเฮาครับ มาดู ยอดหยัง ดอกหยัง ผมก็จิฮู้กั๋นนะ อันนี้นะ ดอกขาวๆ นี่ บ่ได้โทรถามแม่สักกำ อ่ะ กวนผ่อครับ ก๋ำลังได้ ก็ใส่ข้าวคั่วไปแหมกำเนี่ย มันหอมโซะเลยนะ อ่ะ อ่อมไว้นี่สักกำครับ อ่อมไว้หื้อผักมันเซ็ตตั๋วกำก่อนเนาะ อ่อมไว้ก่อน นี่ครับ เหมาะขนาดครับ เอาละเนี่ย ตักไปผ่อเลย ตัก คั่วแคกบเนาะ นะครับ เอาละ ปิดแก๊สเลยครับ ปิดแก๊ส เดี๋ยวมาใส่ข้าวคั่วกัน อ่ะ ครับ เทข้าวคั่วใส่เลย คั่วแคกบครับ เหมาะขนาดครับ ฮ้อนๆ เลย เดี๋ยวผ่อน้ำมันนะครับ นึบนึบนึบ เอาข้าวเหนียวจ้ำแหม ปั๊ดเหมาะ คึกกันนะ นะครับ หอมข้าวคั่วมาซดตังดังจืดๆ ครับ บ่อยากจะเอ่ยแล้วครับเนี่ยนะ บ่อยากจะเอ่ยเลย ครับ เหมาะขนาด เหมาะขนาดครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เหมาะก่อ เหมาะก่อ น่ากิ๋นขนาดครับ โอเคครับ คั่วแคกบหน้าต๋ามนี้เนาะ ครับผม วันนี้กับข้าวยามแลงแอดมินก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ๊ายบาย